ไปดูจักรยานไฟฟ้านะครับ Fusion e-bike ของบริษัท Urtopia ในงาน CES 2024 นะครับ ตัวนี้นอกจากจะมีนวัตกรรมเรื่องของการออกแบบระบบไฟฟ้าให้สามารถวิ่งได้ไกลถึง 200 กิโล ยังมีการใส่ ChatGPT เข้าไปในจักรยานไฟฟ้าตัวนี้ด้วย หนีไม่พ้น AI แล้วก็ ChatGPT แทบทุกข่าวเลยนะฮะคุณผู้ชมอ่ะพาไปดูครับบริษัท Urtopia ผมไม่ค่อยรู้จักบริษัทนี้นะ แต่เขาออกรถที่ชื่อว่า Fusion e-bike เป็นจักรยานไฟฟ้านะครับ ความน่าสนใจแรกของจักรยานไฟฟ้าตัวนี้คือ เขาเน้นเรื่องของการใช้งานให้มันได้ยาวๆตลอดทั้งวัน ปกติปัญหาของจักรยานไฟฟ้าคือมันจะ support เราได้ระยะทางสักไม่เกิน 40-50 กิโลเมตรนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันหาที่ใส่ได้น้อย แล้วก็วิ่งไปก็แบตหมดนะฮะ ถ้าความเร็วสูงมากยิ่งแบตหมดเร็ว ความเร็วไม่สูงมากก็ขับขี่แล้วอาจจะเป็นอันตรายไม่สามารถพาตัวเองขึ้นเนินได้นะครับ ตัวนี้ครับ มีการออกแบบให้ใช้แบตเตอรี่ได้ 2 ก้อนนะครับ ก้อนแรกเนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ความจุ 540 วัตต์ เฉพาะก้อนแรกก้อนเดียวก็ไปได้ถึง 75 ไมล์หรือ 120 กิโลเมตรแล้วนะครับ แต่ยังไม่พอครับ Fusion e-bike สามารถใส่แบตเตอรี่ก้อนที่ 2 ได้ ถ้าคุณซื้อแบตเตอรี่มาเพิ่มได้อีกก้อนหนึ่งขนาดใกล้เคียงกัน 360 วัตต์อาว รวมเบ็ดเสร็จ 2 ก้อนนี้นะครับ ไปได้ไกลถึง 200 กิโลเมตรหรือ 124 ไมล์โอ้โห 200 กิโลเมตรนี่เราแทบจะบิดจากนี่ไปปากช่องไปโคราชได้เลยนะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าระหว่างทางต้องไปแวะชาร์จที่ไหนหรือเปล่านะครับ ความเร็วสูงสุดทำได้ไม่เยอะมากครับ เพราะว่ามอเตอร์เขาเนี่ยใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนในกำลังแค่ 95 นิวตันเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็วิ่งได้ความเร็วสูงสุด 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่รู้ว่า torque เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าถ้าขายในยุโรปเนี่ยบ้านเมืองเขาเป็นเนินเป็นเขาเป็นทางลาดชัน วิ่งได้ไม่เร็วแต่ต้องมี torque แรงพอที่จะไต่ขึ้นเนินได้นะครับ มีโช้คให้ด้วยนะ นี่เป็นโช้คแบบถุงลมนะครับ มีระยะยุบตัว 100 มิลลิเมตร แล้วก็ใส่ยางหน้ากว้างเข้ามา เหมาะสำหรับขับขี่ในทุกสภาพถนนนะครับ บริษัท Urtopia บอกว่านี่ไม่ใช่ e-bike ที่เน้นเรื่องของการเดินทางนะครับ แต่จริงๆแล้วมันคือจักรยานที่มี AI อยู่ในนั้น มีการเชื่อมต่อ 4G อยู่ในตัวจักรยาน แล้วก็มีการ implement หรือว่า bundle ChatGPT ใส่เข้ามาในจักรยานด้วย นั่นหมายความว่าอะไรครับ คุณขับจักรยานนี้ไปนะฮะ บิดไปแล้วคุณก็สอบถามข้อมูลต่างๆ พูดคุยกับ ChatGPT หรือว่าจะให้ ChatGPT บอกเส้นทางที่คุณจะไปไหนนะฮะ ให้มันระบบนำทาง ไม่รู้ทำได้ไหมนะ <laughs> นะฮะ ผมก็กำลังนั่งนึกอยู่ ในขณะที่เราขี่จักรยานเราต้องใช้ AI อย่าง ChatGPT ขนาดนั้นหรือเปล่า มันใช่เวลาเหรอ <laughs> แล้วคุยไปคุยแก้เหงาเฉยๆหรือว่าจะเอาความรู้หรือว่าจะเอาเป็นการเป็นงาน นะฮะ ไม่รู้นึกไม่ออกจริงนะฮะอยู่ในรถยนต์ยังรู้สึกว่ามีอิสระมากกว่าแต่จักรยานเนี่ยมันต้องระวังรอบข้างนะครับมีใครมาทางซ้ายทางขวาจะตกหลุมตกท่อแฮนด์ก็จับขาก็ปั่นทุกอย่างก็ต้องบิดมาคันเร่งก็ต้องบิดควบคุมการบ่งการเบรกอีกมีเวลาคุยกันเหรอพ่อคุณ <laughs> จะคุยกัน ChatGPT ในจักรยานเดี๋ยวหันมาอีกทีหนึ่งเจอเสาไฟฟ้า ลืมบอกราคาครับ Fusion e-bike ของ Urtopia ตัวนี้นะครับมี2รุ่น นะฮะน่าจะสเปคต่างกันมี 3,999 ยูโรกับ 4,999 ยูโร ก็คือราคาคิดเป็นเงินไทยคือ 150,000 กับ 190,000 บาทนะครับ โอ้โหราคาขนาดนี้สูงพอสมควรนะครับไปซื้อมอไซค์บิ๊กไบค์ดีๆได้เลย